คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จะขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับผม และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตอง 8 หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอให้โชคดีมีชัยขอบคุณครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยครับผมกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตอง 8 ครับผม สวัสดีวันหลังหวยออกครับผม มาสรุป สูตรวิ่งล่างชนตัวเดียวครับผมเน้นๆครับผม ล่าสุดนี้ก็เข้า เน้นๆครับผมล่าสุด เข้าเน้นๆเลยครับ ล่าสุดนี้ครับ ที่งวดที่แล้ว ให้54ครับผม ให้เน้นอยู่ที่4วิ่ง4ครับผมออก14ครับผมเลขล่างครับผม มา ย้อนหลังไป6งวดครับผม มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมครับ ตั้งแต่พฤษภา มิถุนากรกฎาครับผม นี่อันนี้กรกฎา มิถุนาพฤษภาครับผม มาสรุปครับ วันนั้นคำนวณได้60ครับผม คำนวณได้60นะครับ60จะสรุปออกมาเด่น เป็น6ครับผมเลขท้าย2ตัวออก06ครับผม เลขท้าย2ตัวออก06ก็6มาครับ จะเป็น ตัวเดียวครับผม ชนตัวเดียวครับวิ่งล่างตัวเดียวเลยนะครับ ชน6ครับออก06ครับผม งวดต่อมา คำนวณสูตร ได้42ครับผม42แล้ว ออก02ครับผม สรุป2มาครับ2เข้านะครับ นี่เป็นสรุปสูตรวิ่งล่างชนตัวเดียวเน้นๆเลยครับ2มาครับผมออก02ครับผม งวดต่อมาครับ ให้69ครับ69 69นี่ สรุป ออก92ครับผม ออก92นะครับเท่ากับ9มานะครับ9มานะครับเนี่ย หมดเลยครับ แล้วก็ ที่1กรกฎาคมครับ ให้46ออก61ครับ ให้46นะครับนี่6มา ออก61เท่ากับ6มาครับ ถูกครับ สูตรนี้ ย้อนหลังไป6-7งวดนี่เข้าหมดเลยครับ ยังไม่ผิดเลยนะครับ ถ้าสมาชิกลอง ทำตามดูนะครับผมไม่ยากครับ แล้วก็งวด 16 กรกฎาคมครับผม 65คำนวณสูตรออกมาได้ 45นะครับผม ก็สรุปออก 53 ครับ 53ก็กับ5มาครับ 5 มาอยู่หลัก 10 ถูกนะครับ เห็นไหมครับ มาเลย มาตัวนี้เห็นไหม มา 6 มา 2 มา 9 มา 6 มา 5 เห็นไหมครับ มาตัวนี้ มานะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่1 สิงหาคม 65ครับผม คำนวณสูตรได้54ครับผม คำนวณได้54ออกเลขท้าย2ตัว14ครับผม ออกเลขท้าย2ตัว14ครับ ที่ผมให้วิ่ง 4ไว้มา ก็ถูกนะครับ4วิ่ง4 4มานะครับ และงวดที่จะถึงครับวันที่16 สิงหาคม 65ครับผม มาคำนวณสูตร วิ่งล่างชนตัวเดียวเน้นๆครับผมติดตามครับผม เนี่ยสวยเลยครับ ยังไม่ผิดเลยนะครับ6 7งวด8งวดมานี่ไม่ผิดครับ เข้าตลอดเลยครับ มาลุ้นวันที่16 สิงหาคมนี้ครับ สวยเลยครับ ลุ้นครับ ชัดไหมครับ ชัดอยู่เนาะ ได้เดี๋ยวชัดหน่อย มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันเลย เริ่มกันเลยครับ มาวิธีทำครับผม เหมือนเดิมครับนำ หลักแสนของรางวัลที่1ครับผม2รอบ แล้วก็หลักพัน1รอบนะครับผมแล้วก็ หลักสิบของเลขหน้า2เลขหน้า3ตัวครับผมหมุนครั้งที่2แล้วก็ หลักหน่วย3ครั้ง ของรางวัล เลขท้าย3ตัวครับผม ครั้งที่2ครับผม เลขหน้า3ตัว แล้วก็เลขท้าย3ตัวหมุน1ครั้ง นำหลักหน่วยกับหลัก10อย่างละครั้งครับผม แล้วก็ เลขท้าย3ตัว หมุนครั้งที่2ครับผม เอาหลัก10แล้วก็หลักร้อยครับผม อย่างละรอบครับผม มาเริ่มกันเลยครับ9บวก9บวก1มานะครับ ต่อไปก็เป็น4 4บวก2บวก2ก็บวก2 3รอบนะครับ2ก็ บวก0บวก2ก็บวก5ก็บวก4ครับผม บวกกันเลยครับ เห็นไหมครับ9บวก9บวก1บวก4บวก2บวก2บวก2บวก0แล้วก็บวก2แล้วก็บวก5แล้วก็บวก4ครับตามนี้ บวกอะไรครับ9บวก9ได้4 4 0ครับผม ได้4 0 4 0แล้วก็ยกลงมาทั้งหมดเลยครับ40มาบวก5คงที่ครับผม5ในคงที่ ก็ได้45นะครับผม เดี๋ยวมาดูงวด ดูว่าชนตัวไหนครับ5นี่ก็มาชนกับตัวนี้ ชน5จะมาชน หลัก10ของเลขท้าย2ตัวครับผมนี่คือ เห็นไหมครับ5ตรงๆนะครับ เห็นไหมครับ5มา เด่นๆครับ ต่อมาทำงวดต่อไปเลยครับ สูตรวิ่งชนล่างตัวเดียวครับผมเน้นๆครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ให้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้ซื้อสลากกิน ไม่แนะนำให้ เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับผม ติดตามครับผม หากท่านชอบในคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ เหมือนเดิมครับผม 6 หลักแสนมาครับ 6 2 ครั้ง บวก 0 บวก 3 ก็บวก 4 3 ครั้ง 3 ครั้งครับ แล้วก็บวก 7 9 ก็บวก 0 ก็บวก 6 นะครับผม มานับกันเลยครับ 6 บวก 6 2 3 4 4 4 4 7 9 9 0 6 ได้ 49 นะครับ ได้ 49 ยกลงมาหมดเลยครับ 49 49 บวก 5 ได้ 54 นะครับ เนี่ยเมื่อกี้ได้ 54 เห็นไหมครับ ยุงเยอะนะครับวันนี้ ได้ 54 นะครับ 4 ก็ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตรงนะครับ เด่นมาครับ เห็นไหมครับ สองคู่นี้ มาเป็นคู่เลยไม่พลาดเลยครับ สองตัวมาหนึ่งตัวอยู่แล้วครับ ทำมาหลายงวดแล้วไม่มีผิดพลาดนะครับผม 54 ก็ออก 14 ใช่ไหมครับ มาตามกันงวดล่าสุดครับ ว่าลุ้นกันว่าวันอังคารที่ 16 สิงหาคม 65 จะออกตัวไหนครับ มาลุ้นครับผม ทำต่อครับ เหมือนเดิมครับผม เนี่ย 4 บวก 4 บวก 6 บวก 6 6 6 6 อีก 4 ตัว 4ทั้งหมด5ตัว1 4 5 5ตัวนะครับ ก็บวก 4บวก7บวก2บวก8อย่างรอบ มาดูแล้วครับว่าจะออกตัวไหน ลุ้นครับวันอังคารที่16 สิงหาคม 65 นี้จะออกตัวไหนครับผมล่าง จะวิ่งตัวไหนเตรียมชนเลยครับ4บวก4บวก6บวก6 6เป็น5 59เห็นไหมครับ ได้59เฮ้ย59เขียน54เฉยเลย ได้59นะครับ ขออภัยนะครับผม59นะครับผม ได้59นะครับผม59บวก5เป็น64 64นะครับ มาลุ้นกันครับว่างวดนี้ ได้64ครับผม จะมาอีกไหม ผมว่านะ น่าลุ้นนะครับ6กับ4จะมาตัวไหน ติดตามครับผม วันอังคารที่16 สิงหาคม 65ครับผม ลุ้นเลยครับว่า6กับ4ตัวไหนเด่นกว่ากันครับผม แต่4มา3งวดแล้วนะครับ4นี่ งวดนี้ต้องติดตามครับผม มาลุ้นกันเลยครับ มาเราจะเอาตัวนี้มา คำนวณไว้ครับ รอลุ้นว่าวันที่16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับผม ว่างวดนี้ ได้64ครับ ได้64นะครับงวดนี้64รอลุ้นครับ ได้64ครับผม รอลุ้นนะครับว่าจะมาตัวไหน ระหว่าง6กับ4รอลุ้นครับรอลุ้น น่าลุ้นครับน่าลุ้น มันจะวงกลมไว้ก่อนนะครับ รอลุ้นไว้ก่อนเลย นะแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ช่องนี้ ให้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม หากท่านชอบในคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ติ๊กห้วยแก้ว มหาเฮงตองแปดต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้โชคดีมีชัยครับผม ขอบคุณครับ